Hi สวัสดีค่ะ เพื่อนๆ วันนี้นะคะเรามา staycation อยู่ที่ Eastin Grand สาทรนะคะ การเดินทางก็สะดวกสบายนะคะ ติดกับ บี ที เอส สุรศักดิ์นะคะ สามารถเดินทางมาโดยใช้ บี ที เอส ได้นะคะ ก็ที่จุดประสงค์หลักในการที่มา staycation ที่นี่นะคะ ก็คือห้องอาหารนะคะ ซึ่งมีหลักๆเนี่ยก็คือถ้าเป็นอาหารจีนก็จะเป็นเชฟแมนนะคะ แล้วก็อาหาร พวกยุโรปอะไรอย่างนี้นะคะ ก็จะเป็นของเชฟ Blunos นะคะ ซึ่งเราจองเชฟ Blunos ไว้นะคะ เย็นนี้เดี๋ยวเราจะไปทานกันนะคะ เรามาดูบรรยากาศภายในห้องนะคะ ที่เรามาพักในวันนี้นะคะ ที่ Eastin Grand สาทรนะคะ เข้ามาก็เอ่อเนี่ยค่ะ ก็มี ไม่ได้มีแบบโฟเย่อะไรนะคะ ก็มีเซตชากาแฟแล้วก็มี เอ่อ ตู้เย็นอยู่ตรงนี้นะคะ แล้วก็ บริเวณที่เป็นชา กาแฟ coffee bar อยู่ตรงนี้นะคะ แล้วก็ตู้เสื้อผ้าแล้วก็ห้องน้ำค่ะ ที่นี่ก็ ไม่ได้มีอ่างอาบน้ำนะคะ ก็จะประมาณนี้นะคะ ต่อไปนะคะ มาดูวิวกันดีกว่า ที่นี้ ตั้งอยู่ ติดกับสถานีรถไฟสุรศักดิ์นะคะ บี ที เอส ก็ เดินทางสะดวกง่ายนะคะ สำหรับบางคนที่ไม่ต้องการที่จะขับรถมา ก็สามารถเดินทางมาโดย บี ที เอส ได้นะคะ ก็ลงมาก็ถึงหน้าของโรงแรมเลยนะคะ ที่เราเลือกมาพักโรงแรมอีสตินในวันนี้นะคะ ก็เพราะว่าเขามีชื่อเรื่องด้านห้องอาหารนะคะ โดยหลักๆก็จะเป็นถ้าอาหารจีนก็จะเป็นเชฟแมนนะคะ แล้วก็ International นะคะ ก็จะเป็นเชฟ Blunos นะคะ ซึ่งเราจองเชฟ Blunos ไว้แล้ว เดี๋ยวเราจะไปทานกันนะคะ แล้วเดี๋ยวไปดูว่ามีอะไรที่น่าสนใจนะคะ โดยเชฟ Blunos เนี่ยเป็นเชฟกระทะเหล็กของอังกฤษนะคะ และก็เป็นเชฟที่ได้มิชลินสองดาวนะคะ ติดต่อกันสองครั้งนะคะ ซึ่งไม่ธรรมดาเลยนะคะ ตอนนี้เขาอยู่ที่นี่นะคะ ได้มาเป็นเชฟและเปิดห้องอาหารที่ชื่อว่า Blunos นะคะ ก็คือชื่อของเขาเองนะคะ ก็คือมาติน Blunos นะคะ เดี๋ยวเราไปชมบรรยากาศอีกทีค่ะ ร้าน อาหารนะคะของร้านอาหาร Blunos นะคะอยู่ที่ชั้น สิบสี่ นะคะของโรงแรม Eastin Grand สาทรนะคะ ซึ่งก็อยู่ด้านหลังของเรานะคะ บรรยากาศก็คือเป็นห้องอาหารที่อยู่ติดกับริมสระว่ายน้ำนะคะ และก็มีอีกโปรเจกต์หนึ่งของเชฟนะคะ ซึ่งเพิ่งเปิดไปไม่นานนี้นะคะ เป็น In the Pink Blunos นะคะ ก็เดี๋ยวไว้เดี๋ยวเราจะพาไปชมนะคะ อันนี้ก็คือด้านหลังเราก็คือห้องอาหาร Blunos นะคะ ซึ่งชื่อนี้ก็มาจากเชฟนั่นเองนะคะ ซึ่งชื่อว่ามาติน Blunos นะคะ เขาเป็นเชฟกระทะเหล็กของเอ่อประเทศอังกฤษนะคะ ซึ่งถ้าบางคนที่ได้ติดตามรายการทีวีอะไรเงี้ยที่เคยดูมาก่อนนะคะ ก็อาจจะคุ้นหน้าคุ้นตานะคะ เขาเป็นเอ่อเปิดร้านอาหารนะคะที่ประเทศอังกฤษนะคะ แล้วก็ได้มิชลินสองดาวนะคะสองดาวนะคะสองครั้งด้วยนะคะ ดังนั้นจึงเป็นอะไรที่ไม่ธรรมดาและก็เขาก็ได้มีโอกาสเป็นเชฟนะคะที่ทำอาหารถวาย ควีนอลิซาเบธนะคะของประเทศอังกฤษ ซึ่งอันนี้ถือว่าเป็นเกียรติยศสูงสุดของเชฟเลยนะคะ วันนี้เดี๋ยวเราจะไปทานกันนะคะ ตอนนี้เราก็เข้ามาอยู่ในห้องอาหาร Blunos นะคะ ซึ่งเป็น private room นะคะที่เราจองเอาไว้นะคะ ด้านหลังของเรานะคะ ทั้งสองข้างนะคะ ก็จะเป็นรูปของเชฟมาติน Blunos นะคะกันนี้ก็จะเป็นเมนูนะคะ ซึ่งอันที่เป็น signature จะมีรูปหนวดนะคะ รูปหนวดของเชฟปึ๊บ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 นะคะ สามารถเลือกชมได้นะคะ เดี๋ยวเราจะสั่งมาทานกันนะคะ
อันนี้นะคะก็คือช็อกโกแลตสมูทตี้นะคะ ที่พี่ชิสั่งมานะคะ ก็จะลักษณะเป็นอย่างนี้เลยแก้วใหญ่มากค่ะทุกคน
เป็นยังไงบ้างคะ อร่อยไหม ลองชิมสิ
อร่อยค่ะ
ที่เราสั่งไปนะคะก็จะมีเมนู signature อันนึงนะคะที่เป็น The Must ที่ต้องทานก็คือ lobster roll นะคะ อันนี้ที่เราสั่งมานี้เป็น lobster แบบ half นะคะ แต่ว่าก็ดูน่าทานมากนะคะ เราเคยดูรีวิวของเชฟนะคะ คือเขาก็จะเอาเอาน้ำมันเอาเนยมาทานะคะ ตรงส่วนของขนมปังนะคะ แล้วก็มีส่วนซอสซึ่งเป็น oil ที่เขาสกัดมาจากการย่างของตัวเปลือกของเอ่อ lobster นะคะ ซึ่งก็จะช่วยชูรสทำให้แบบได้กลิ่นของ lobster นะคะทำให้รู้สึกความอยากอาหารเพิ่มขึ้นอีกนิดนึงนะคะ
เราทานสิคะ
อ่า มาทานกันเลยค่ะ
อ่ะแล้วนี่อันนี้อะไรเอ่ยข้าง
อ่า อ่า อันนี้นะคะเป็นคาโบนาร่าค่ะ ซึ่งมาใน portion ที่ค่อนข้างใหญ่นะคะ ตอนนี้อาหารที่สั่งนะคะก็ได้มาครบแล้วนะคะ อันนี้เป็นเมนู Australian Prime Rib นะคะ ซึ่งเสิร์ฟกับ ตัวของ mushroom ที่ผัดนะคะ แล้วก็มีเฟรนช์ฟรายนะคะ ยักษ์บึ้มนะคะ ก็ซอสเขาบอกว่าเป็นอะไรนะ butter sauce กับอะไร
เลย
red wine sauce นะคะ โอเค ต่อไปอันนี้เป็น
ก็จะเป็น พิซซ่าเป็ดปักกิ่งค่ะ ก็
อ่าอันนี้แปลกนะคะ ไม่ไม่ไม่เคยไม่เหมือนยังไม่เคยเรายังไม่เคยทานที่อื่นนะคะ แล้วก็อันนี้ที่เป็น lobster roll นะคะที่สั่งมานะคะ อันนี้ก็เป็นคาโบนาร่าและอันนี้ก็เป็น
ใช่
pork belly นะคะ ซึ่งดูแบบโอ้หน้าท่าทางจะนุ่มมากนะคะส่วน
น่าอร่อย
อันสุดท้ายนะคะก็จะเป็น shoulder
Lamb shoulder
lamb shoulder นะคะ ซึ่งเวลาทานเราจะต้องแหวก ให้เนื้อมันแยกออกแล้วค่อย ใส่เกวี่นะคะ เรามาชำแหละ lamb shoulder นะคะ เราเห็น โอ้ แค่ออกแรงนิดเดียวนะคะ มันไปไกลเลยค่ะ โห ซุยมาก แสดงถึงความนิ่มนะคะ สงสัยว่าเราจะไม่ต้องเคี้ยวมากนะคะ ดูแบบว่า ผ่านการซุยมาอย่างดี โอ้
จริงๆ เมนูนี้เขาชื่อว่า Lamb Shoulder Tutu แต่ว่าเวลากินก็คือ้ให้เราดึงออกเนาะ
โอ
แล้วก็ side dish เป็นอะไรเอ่ย
ก็จะมีเครื่องเคียงนะคะ เป็นมันฝรั่งนะคะ แล้วก็ น่าจะเป็น garlic เนาะ แล้วก็หอมใหญ่นะคะ เขามีน้ำจิ้มเป็นสองแบบ มีจิ้มแจ่ว แล้วก็เป็นแบบเอ่อเกวี่นะคะ นะคะ
หั่นเลยหั่นเลย
โอ้ รู้สึกว่าเหมือนคอนโดมันจะล่มนะคะ
มันจะเหนียว
อ่า จริงๆไม่เหนียวนะ คือแค่แบบลากเบาๆก็ฉีกออกจากกันแล้วนะคะอู้แต่ข้างบนนะมันจะแบบมีแบบเหมือนไขมันเป็นชั้นๆนะ ใส่กินเราจะแบบว่าโอ้รู้สึกนุ่มละมุนลิ้นนะคะ อันนี้นะคะ lobster roll นะคะ มาชิมกันนะคะ โอ้เราจะหั่นใหญ่ไปหน่อยนะ
กาเฟกาแกกา
อื
เก
ม
กากาเก
เป็นยังไงบ้างครับ
อืม คือ อร่อยนะคะ คือตัวของ lobster เนี่ยค่อนข้างหวานแล้วก็ไม่แห้งเลยนะคะ
แต่ว่า
เคยไป
แต่ว่าหลอดมันใหญ่เกินไปไหมเนี่ยเหมือนของงูไข่มุกเลยอ่ะ
เคยไปประเทศอังกฤษนะ เขาจะมี ที่ขึ้นชื่อก็คือ lobster roll นะคะ ซึ่งทานแล้วเนี่ย อันนี้ถือว่า อร่อยกว่าตอนที่เราไปกินที่ร้านอาหารที่แนะนำที่นู่นอีกนะคะ อร่อยมากค่ะ ชิม Australian Prime Rib นะคะ นี่เราสั่งเป็นแบบ
มันมีซอสสองแบบเนาะ
medium rare นะคะ ก็คือ
เอากินอยู่ยังไม่เห็น
เมื่อกี้ที่บอกก็คือมีสองซอสนะคะ ก็คือเป็น
แล้วทำไมมัน เหมือน
butter sauce กับอะไรนะคะ
หลอดชานมไข่มุกเลย
Red wine
อ่า red wine sauce เมื่อกี้จิ้ม red wine sauce มานะคะ อืม คือรสชาติเนี่ย จะบอกว่ากลมกล่อมนะคะ แล้วก็ค่อนข้างไม่เหนียวเนาะ แต่ว่าด้วยสไตล์เนี่ยที่มันเป็น เนื้อ
แล้วถามพี่ว่าอร่อย
ที่ปรุงคนละแบบกับเนื้อของพวกญี่ปุ่นอะไรนะคะ ก็คือจะเทียบกันไม่ได้เนอะถึงความนุ่มถึงความ อ่าอะไรอย่างเงี้ยนะคะ แต่ว่าโดยรวมแล้วอร่อยนะคะ ค่ะ อันนี้นะคะเป็นพิซซ่าเป็ดปักกิ่งนะคะ ซึ่ง ก็ไม่เคยเห็นนะ เพิ่งมาเห็นที่เนี่ยแหละค่ะ ก็ เหมือนทานเป็ดปักกิ่ง แต่ว่าแป้งเป็นพิซซ่านะคะ แล้วก็เนี่ยเขาราดแบบน้ำมาเรียบร้อยนะคะ
อ้าวชิมเล
ลองทานเลยนะคะ
ย งับ
อืม อืม
เป็นไงครับ
จริงก็
รสชาติ
รสชาติเหมือนเป็ดปักกิ่งเลย แต่ว่าเพียงแต่ว่าปกติเราจะใช้แป้งห่อทานใช่ไหมคะ มันก็จะได้ความนุ่มนวลอีกแบบหนึ่ง แต่อันนี้ก็จะกรอบๆอีกแบบหนึ่งนะคะ
ช้อนหล่น
แต่ว่าโดยรวมก็คือยังคงรสชาติของเป็ดปักกิ่งไว้ได้ เหมือนปกติเลยนะคะ
ตรงนี้ เอ็น
เรามาทาน shoulder เอ่อ lamb shoulder นะคะ อ่ะ อันนี้ลองแบบไทยๆเลย น้ำจิ้มแจ่ว ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ อืม
เป็นไง
ก็เนื้อนุ่มนะคะ ไม่เหนียวนะคะ แล้วก็ถ้าใครที่ชอบรสชาติแบบไทยๆนะคะ ก็เนี่ยค่ะ น้ำจิ้มแจ่วโอเคมากนะคะ หรือว่าเราจะทานเป็นแบบน้ำเกวี่ก็ได้นะคะ
ซึ่งก็ถือว่าทำได้ดีนะ เพราะว่าตัวกลิ่นของแกะนี่ก็แทบจะ
อ่าใช่
ไม่เหม็นเนาะ
อืมแล้วมีกลิ่นเหม็นคาวนะคะ
ไม่เหม็นไม่คาวเท่าไหร่นะ
แล้วเครื่องเคียงพวกมันพวกอะไรก็อร่อยค่ะ มาชิม pork belly นะคะ โอ้โห โอ้โห อันนี้ดึงๆเลยแบบ มันค่ะมัน เป็นไขมันที่แบบนิ่มมาก ไม่ต้องกินก็รู้นะคะว่า จะต้องอร่อยนะคะ มาเต็มค่ะ
มาอ้วนเต็มๆเลย
อ่า อืม โอ้ อืม อันนี้อร่อยมากนะคะ คือแบบว่าใครที่ชอบทานแบบ เหมือนขาหมูหรืออะไรอย่างเงี้ยที่มันมันๆนะคะ แล้วก็ รสชาติแบบกลมกล่อมนะคะ คือไม่ แต่ว่าจริงๆอ่ะเราเคยไปทานนะคะ คือมันจะมีมันหนากว่านี้เยอะนะคะ แต่อันนี้ถือว่ามันหนาแบบพอสมควรนะคะ ไม่มากไม่น้อยเกินไปนะคะ นะคะสำหรับคนที่กลัวอ้วนก็ทานได้นะคะ <laughs> อืมอร่อยอร่อย เรามาทานเห็ดกับ butter sauce นะคะ เมื่อกี้จิ้มผิดค่ะ อ่ะ นี่นะคะ ปึ๊บ
เมื่อกี้กินไปแล้ว work มาก work มาก
อืม
คือมันเหมือนเป็นจานเครื่องเคียงธรรมดานะ แต่ว่าอร่อย
อืม
อร่อยเลยอร่อยแบบอร่อยเลยล่ะครับ
พอ พอจิ้ม butter sauce แล้วมันจะได้กลิ่นเนยขึ้นจมูกนะคะ เวลาที่แบบทานนะ มันทำให้รู้สึกว่ามันอร่อยขึ้นอีกสัก สามสิบเปอร์เซ็นต์ ได้นะคะ
โอ้โห ไม่ได้อร่อยแค่เนื้อนะ side dish ก็ไม่ธรรมดาเช่นเดียวกันนะครับ
อืม เมนูของหวานของเรานะคะ ที่แนะที่เขาแนะนำนะคะ เราสั่งมาเป็น milk berry puff นะคะ อันนี้ก็คือเป็นเมนูที่เกิดจากตอนที่เชฟเนี่ย เชฟ Blunos ไปออกรายการเชฟกระทะเหล็กไทยแลนด์นะคะ โดยเขาได้โจทย์มาเป็นอันนี้นะคะ นมจิรดานะคะ นมอัดเม็ด เขาก็เอามาทำเป็นไส้อยู่ตรงกลางของพับนะคะ แล้วก็มีน้ำราสเบอร์รี่นะคะ อยู่ข้างล่างนะคะ ที่เป็นซอส อ่า แล้วก็มีตัวของพับ แล้วก็มีน้ำตาลไอซิ่งนะคะ อ่า มาตักเลยนะคะ โอ้โอ้ พับมีความกรอบมากนะคะ แต่ว่าถ้าเราตัดหมดนะคะ อาจจะทลายลงมาทั้งแบบอันนี้เลยนะคะ เราลองอย่างนี้แล้วกันเนาะ อืม คือเป็นของหวานที่ดับความเลี่ยนได้อย่างดีนะคะ มันจะมีความความหวานแล้วก็ความเปรี้ยวของน้ำราสเบอร์รี่นะคะ ความอร่อยนะคะ มันๆของมูสตรงกลางนะคะ ถือว่าเป็นเมนูที่อร่อยมากอีกเมนูหนึ่งนะคะ ค่ะ ตอนนี้เราอยู่กับเชฟของเรานะคะ มาร์ติน Blunos ค่ะ เย้
Thank you very much. Thank you.
<laughs>
Everything okay?
Yeah, it's delicious.
Lovely, great. It was uh, not.
Yeah.
It was uh, what was it? Uh, wasn't law. No, how you say nice, tasty? Uh, law. No, law ma. No, that's when you're handsome.
<laughs> Yeah.
Handsome is law, isn't it? Yeah.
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 Um, when you say the food is tasty, what do you say? What's the word?
อร่อยมาก
อร่อยมาก
Aroy.
Yeah อร่อย
ค่ะ
Ah, so it wasn't Aroy.
มาก
It was Aroy Ma.
อร่อยมาก
Yeah อร่อยมาก
Yeah, not Aroy. It's not Aroy. It's Aroy Ma.
Yes.
Yes.
Okay. All right.
It's wonderful.
Lovely.
Thank you very much.
<laughs> Thank you very much for tonight.
Thank you. Thank you. Thank you. Lovely.
Yeah.
Great. Well, I hope to see you again.
Yes, of course.
Yes, of course.
We will come back again.
Great. Thanks a lot. Thank you.
Thank you. Good night.
Thank you. สวัสดี ค่ะ
Thank you. Thank you.
ค่ะสำหรับอาหารเย็น วันนี้นะคะก็จบไปด้วยความสวยงามอร่อยอร่อยนะคะ แล้วก็วิวดีบรรยากาศดีนะคะ เดี๋ยวเราจะกลับไปพักกันในห้องนะคะ เจอกันพรุ่งนี้เช้าค่ะ breakfast นะคะ ลาไปก่อนกับวิวของห้องอาหาร Blunos ในห้อง private นี้นะคะ แล้วก็วิวข้างนอกค่ะ มหานครนะคะ
พรุ่งนี้เช้าเจอกันอีกทีคร
เจอกันค่ะ
ั บ ไปเลยพี่ชีกระโดดเลยครับ
Good morning ค่ะ ตอนนี้เรามาทาน breakfast อยู่ที่ The Glass House นะคะ จริงๆแล้วเนี่ย ถ้าเป็นวันธรรมดาเนี่ย เขาจะเปิดให้ทานเป็น à la carte อยู่ที่ ชั้น สิบสี่ นะคะ ที่เมื่อคืนเราไปทานอาหารนะคะ ตรงแถว Bluno นะคะ Blunos นะคะ แต่ว่าทีนี้ ถ้าเป็นเสาร์อาทิตย์คนแขกจะเยอะเขาก็เลยเป็นแบบบุฟเฟ่นะคะ ให้เราตักเองนะคะ ในอาหารเช้าที่ The Glass House นะคะ
ก็จะมีไข่ดาวนะครับ มี เบคอนไส้กรอก นี่มี hash brown ด้วย
โอ๊บ
ที่เหลือก็จะเป็นพวกอาหารไทยนะผัดผัก อ๋อ นี่เป็นอะไรเอ่ย อ๋อเป็นข้าวผัด
อ่ะไป
นะครับ แล้วก็อันนี้เป็นข้าวสวยธรรมดา
หาอะไรทานไปลูก
โอเค นี่คือรายการ cold cut นะครับ มีตัวของแซลมอนรมควันให้ด้วย แล้วก็เป็นชีส อันนี้เป็นส่วนของสลัดบาร์นะครับ
อ๋อ
แล้วก็มีผลไม
พอพอเอาอะไรลูก
้ นี่ครับ แล้วก็มีครัวซองนะครับ
ได้
ซึ่งเป็นสิ่งที่ขาดไม่ได้ในช่วงนี้เลย
เดี๋ยวหยิบให้
กระแสกำลังมา Danish นะครับ
Station อาหารนะคะ ก็มี เป็นเมนูไข่ แล้วก็เป็น sausage เป็นขนมปังไส้กรอก เป็นแฮมนะคะ แล้วก็ เอ่อเป็นข้าว มีข้าวข้าวผัด แล้วก็มีโจ๊ก แล้วก็มีก๋วยเตี๋ยวนะคะ แล้วก็เป็นสลัดผลไม้นะคะ แล้วก็เบเกอรี่นิดหน่อยนะคะ ก็มีพวกโคซอง เป็นพวก คัพเค้กอะไรอย่างเงี้ยนะคะ
นี่เขามีถุงมือให้เนาะ
อ่า ก็คือใส่แมสสวมถุงมือนะคะ
เวลาตักอาหาร
ค่ะ อันนี้เป็นข้าวต้มกุ้งนะคะจ้ะให้เด็ก ที่เราบอกไปนะคะ ข้างๆร้านอาหาร Blunos นะคะ ก็จะอยู่ติดกับสระว่ายน้ำของโรงแรมนี้นะคะ อันนี้ก็เป็น ที่นี่ก็จะมีสระเดียวนะคะ ความลึกประมาณ หนึ่งจุดสอง เมตรนะคะ เด็กเล่นได้สบายมากนะคะ นี่พิชชี่ก็ไปเล่นโดยที่แบบ ยืนถึงเลยนะคะ
แล้วก็ด้านหลังอีกด้านหลังของสระว่ายน้ำก็เป็นนี่เลย
ค่ะ อันนี้จะเป็น In the Pink at Blunos นะคะ ซึ่งเป็นที่เขาต่อเติมมาเป็นขายเป็นพวกสมูทตี้ drink อะไรอย่างเงี้ยนะคะ ด้านหลังสำหรับแบบออกแนวแบบ Lady Lady หน่อยนะคะ แบบกึ่งๆแบบ อะไรอะฮาวายชายหาดอะไรประมาณนี้นะคะ ก็จะเห็นว่ามีคนใส่ชุดว่ายน้ำมาถ่ายด้วยสีชมพูเลยนะคะ วันนี้เราก็กลับมาที่ Blunos อีกครั้งนะคะ ก็จะมาทานอาหารเย็นเหมือนเดิมนะคะ แต่ว่าอาจจะมีบางเมนูที่เราไม่ได้ลองในเมื่อวานนะคะ เราจะลองมาชิมกันอีกทีนะคะ ตามไปค่ะ อันนี้นะคะก็สั่งเมนูที่ไม่ซ้ำกับเมื่อวานมาบ้างนะคะ อันนี้เป็น Chicken Caesar Salad นะคะ ก็ตัวของไก่เนี่ย ปกติเนี่ยเขาจะชุบเกล็ดขนมปังนะคะ ทอด อันนี้เขาก็เปลี่ยนมาเป็นข้าวพองแทนนะคะ ให้แบบความรู้สึกเป็นแบบไทยๆนิดนึงนะคะ เดี๋ยวเราลองทานกันดีกูว่าว่า
ต้องลองกินด
มันจะแปลกใหม่ขนาดไหนนะคะ
อยากอยากดู YouTube อ่ะ อยากดู YouTube เลยอ่ะ
พิชชี่กินกินไก่ไหมลูก
อืม
กินก็อยากกินไก่บ้างอ่ะ
อ่า อามีกินคนแรกเลยงอมงอมงอม
อืม
มันไม่อยากกินซอสอันนั้นนะเขาอยากกิน
อร่อยไหมอามิ
อืมก็
แต่ไก่อ่ะ
ก็จริงๆก็มีความแบบเหมือนอะไร crispy นิดๆนะคะ ระวังร้อนนะคะ
เจ๊แต่ว่า
ร้อนค่ะ
เจ๊เจ๊
โอ้พอดกดไลค์ให้เลยนะครับ แต่ว่าสุดยอดมากเลย
อันนี้เป็นเมนูอีกอันนึงนะคะ ที่เมื่อวานเราไม่ได้สั่งเป็นซีบาสผัดฉ่านะคะ ก็ เป็นแบบกลิ่นออกเครื่องเทศแบบไทยๆเลยนะคะ อันนี้เป็นเมนูที่เชฟทำในการแข่งขันเชฟกระทะเหล็กไทยแลนด์นะคะ ส่วนอันนี้เป็นเฟตตูชินี่ทรัฟเฟิลนะคะ ใส่เห็ดทรัฟเฟิลรึบรึบรึบ อ่า
อืม นะเดี๋ยวเราชิมกันดีกว่าครับ
อ่าจ้า อันนี้ เป็นปลากระพงนะครับ
รสชาติแบบไทยๆเนาะส่วนใหญ่เมนูของเชฟก็จะเป็นแบบฝรั่งเนาะมีอันนี้เป็นไทยเลยแหละ
อืม
เป็นไง
ก็ ปลายังร้อนๆอยู่เลยนะคะ แต่ว่า ก็ไม่ได้แบบเหม็นคาวหรืออะไรนะคะ ก็
อ้าวมาแล้วพิซซ่าเป็ดปักกิ่ง
กำลังดีนะคะ
มีเพิ่มซอสด้วยนะครับวันนี้
อืม
อืม
นะคะ อืม
อะไรของเต้าตัวเล็กฮะเต้าตัวเล็ก
เป็นไงครับทรัฟเฟิล
อร่อยกว่าเมื่อวานเมื่อวาน
เป็นคาโบนาร่าเนาะ
ว่าเราสั่งอะไรนะคาโบนาร่าคือคาโบนาร่าก็อร่อยนะคะ แต่อันเนี้ยเส้นมันก็เป็นอีกแบบหนึ่งก็ให้ความรู้สึกที่แตกต่างกันกินแล้วก็ มีกลิ่นของ
ทรัฟเฟิลเนาะ
เห็ดทรัฟเฟิลนะคะ ก็อร่อยอีกแบบหนึ่งนะคะ ซีซ่าสลัดก็อร่อย คือน้ำซอสซีซ่าเข้มข้นมากนะคะ วันนี้เราเปลี่ยนมาสั่งเป็น Australian picanha นะคะ ก็คือเป็นส่วนของเนื้อติดสะโพกนะคะ ซึ่งเมื่อวานเราสั่งเป็นอะไรนะ Australian rib
อะไรนะ ส่วนสะโพกเนาะ
ใช่ค่ะ
โอเคขอบคุณครับ
ค่ะขอบคุณค่ะ ก็
เมื่อวานนี้เราสั่งเป็น prime rib ไป
อ่า
เนาะ
prime rib ไปนะคะ ก็อันนี้ลองมาอีกบรรยากาศหนึ่ง แต่ว่าดูเนี่ยสีเนื้อนี่แบบน่าทานนะ น่า น่าจะรสชาติดีนะคะ
อ้าวกินเลยซอสเหมือนเดิมเนาะมีซอสให้สองอัน
ซอสเหมือนเดิม ซอส red wine กับซอส butter นะคะ
อ่าซอสเหมือนเดิม
ปึ๊บ เราสั่งแบบ medium rare เนาะ
ตอนนี้มีเรียบแรงของจริง
อัดโซ ยังแดงอยู่เลยนะคะ
อ้าว เอากินเลยกินเลยกินเลย
งั้นขอเป็น red wine แล้วกัน
เป็นยังไงบ้างความนุ่ม
คือ นุ่มนะคะ แล้วก็เป็นสไตล์ของเนื้อ ออสเตรเลีย ก็ รสชาติแบบเนื้อหวานๆนะคะ
ออสเตรเลียอร่อยนะมันไม่ต้องอร่อยขนาดนั้นหรอก
อันนี้เป็น Australian ribeye นะคะ เมื่อที่เมื่อวานเราก็สั่งมานะคะ วันนี้เราก็สั่งมาอีกเนาะ เมื่อกี้ทานเป็นแบบ picanha ไปแล้วนะคะ ลองอันนี้บ้างนะคะ คือลืมไปแล้วแหละ <laughs> ไม่ใช่มันจะต่างกันยังไงนะคะ อืม
เป็นยังไงบ้าง
แต่จริง ribeye ก็
เจ๊กินก่อน
prime rib เนาะ
อืมเป็น prime rib eye
ก็อร่อยนะคะ อร่อยกว่าอันนี้มันจะนุ่มกว่านิดนึง
คือคือตัว rib eye เนี่ย
อืม
prime rib เนี่ยมันเหมือนกับติดมันมากกว่าเนาะ
อืม
ก็ราคานะครับถ้าเป็นตัวของ prime rib eye เนี่ยอยู่ที่ หนึ่งพันสองร้อย บาท ถ้า picanha นี่
อืม
แปดร้อยห้าสิบ เนาะ
อืม
แต่จริงๆแล้วก็อร่อยทั้งสองแบบเนาะถ้ามีโอกาสก็ลองดูกินทั้งคู่แหละครับมัน
แล้วแต่คนชอบเนาะ
มันถ้า picanha นี่มันจะแบบ ติดมันน้อยกว่าเนาะแต่ได้ความเป็น
มาโรงแรมนี้ทุกวันนี่แหละ
ร
เพราะว่า
context ของ
รสชาติของเนื้อ
โรงแรม
เนื้อที่มากกว่า
อืม
ก็ดีกันคนละแบบนะครับ
ค่ะสำหรับดินเนอร์นะคะ แล้วก็การ staycation ของเราที่เวสตินสาทรนะคะ ก็จบลงแล้วนะคะ ยังไง ถ้าคนเพื่อนๆที่เข้ามาชมนะคะ ถูกใจนะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe เป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะคะสำหรับวันนี้ไปก่อนค่ะ บ๊ายบาย